หมุนหมอนสองสั้น คิบะ บะหันมานี่ดู โอ้ คือสบายแท้ นี่บ่เขาเอิ้นว่าหมาสบายคือหมาคิบะนี่ คิดหยังอยู่น้อ คิดหยังอยู่ ฮะ ไปเฮาไปเล่นปะ ไปเฮาไปเล่นเครียดหยังว่า หึ หมุนหมอนสองสั้นหมดเลย ไปเฮาไปเล่นปะ ไปเล่นบ่ เอาอันการ์ตูนมาให้มันแน่ การ์ตูนมาให้คิบะแน่เร็ว การ์ตูนที่ใส่ว่า การ์ตูนคิบะเด้ คิบะเป็นหยังน้อคิบะนี่ฮะ เป็นหยังอีก เอาการ์ตูนมาให้คิบะแน่
ชี้ปากกับน้องต้มปาก
ไปหยังน้องทม
อืมไปเพิ่งไอ้พื้นที่ปลูกป่านั้นน่ะ
ไปคิบะไปขี่รถบ่
เฮ้ยเฮ้ย กินนมเสร็จมาแล้ว
คิบะคิบะโอ้ยคนกำลังถ่ายวิดีโออยู่
ฮะ กินขนมเสร็จ แซ่บได้แม่อยู่เฮ็ด